เฮ้ยเราเจอมอคค่า มอคค่าอยู่ในบ้านหลังนี้เหรอ ขายแล้ว โอ้โห อืม มอคค่า ไม่ถูกกันเหรอลูกนี่ชิบนวล มอคค่ามานี่ลูก พ่อมาหาหนูตั้งหลายครั้งนี่ มอคค่านี่นี่ นี่นี่พ่อเอามาให้ วันนั้นเห็นไหมเอ้า ตายแล้วพ่อมาหาตั้งนาน พ่อเอาตำแยแมวมาให้ สัญญาไว้จะเอามาให้ไงพอออกมาจากบ้านหลังนี้อ่ะ มอคค่าให้หวยปะวะดูสิ ปึ๊บโอ้ยสี่หนึ่งสามทับสอง อืม สี่หนึ่งสามทับสองโอเค มอคค่าเธออยู่ในบ้านหลังนี้เหรอ เป็นลูกคนรวยก็ไม่บอก โธ่ ดูบ้านเขาสิ อืม แล้วหนูจะตีกับนวลป่ะเนี่ย ฮะ หนูจะตีกันกับนวลเปล่า ชึบนวลอยู่ตรงนี้ ชึบนี่มันมืดหน่อยนะครับตอนนี้แสงมัน กล้องมันกากเลย อืม โอ้ยพ่อนึกว่าจะไม่เจอหนูแล้วเนี่ย หืม นึกว่าหนูไปเที่ยวที่อื่นไปอยู่ที่อื่นแล้วปีใหม่ วันนี้วันที่แปดนะครับเวลาทุ่มหนึ่ง แวะมาหามอคค่าสุดท้ายก็เอาตำแยแมวมาให้เขา เขาก็ได้กินสมใจแล้ว แต่เสียดายพ่อน่าจะเอามาสองต้น เพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่ามันมีไอ้นวลอยู่ไงเดี๋ยวไปดูไอ้นวลกันนวล นวลเดี๋ยวค่อยจ๋านวลเดี๋ยวค่อยต่อนะค่อยต่อมอคค่านะลูกนะ เดี๋ยวมอคค่ามันเสร็จแล้วเราค่อยนะให้ไหมลูก หรือให้พ่อไปฉีกมาแบ่งให้ น่าจะอย่างนั้นดีกว่าไหม หนูกินข้าวยัง นวลกินข้าวยัง นวลน่ารักนะ อย่าตีกันนะลูกนะแต่พ่อไปแล้วอย่าตีกันเด้อ ได้ข่าวบอกว่า พนักงานปั๊มบอกว่าเขาไม่ถูกกัน ปั๊มพีทีนี่ โอเคไม่ตีกันนะลูกเดี๋ยวพ่อจะไปแล้วพ่อรีบนะวันนี้พ่อไม่ได้คุยด้วยนะ เจ้านวลน้อย เจ้านวลขนฟูจ้ะ อืมนี่ขอโชคแล้ว เขาบอกว่าเป็นแมวกวัก ทำไมมือพ่อดำจัง ฮึบ โหมืออะไรวะเนี่ย <laughs> ทำงานหนัก ตามหาแต่แมวนี่ที่โคราชเขาประกาศหาหมาหลงเสียงพลุหนีไปทั่วเลยตั้งหลายตัวเนี่ย ถ้าหาเจอก็จะคืนเอาไปบอกเจ้าของเขา เดี๋ยวพ่อมาหาใหม่นะ พ่อแบ่งให้เลยดีกว่า มอคค่า พ่อว่าพ่อแบ่งพ่อแบ่งให้ให้นวลมันด้วยดีไหมลูก เราจะได้รักกันไงนะพ่อแบ่งให้เนาะ ไม่ยอม <laughs> แป๊บหนึ่งนะ พ่อแบ่งให้ดีกว่า สรุปแล้ว ฉีกแบ่งครึ่งให้ จะได้มีกินพร้อมๆกัน โอเค <laughs> มีมีการเหล่เขาด้วย นวลไม่ต้องไปตีกันนะลูก เออ พ่อแบ่งให้แล้ว เอาตามนั้นแหละ โอเค โอเคนะ กล้องไม่สวยเลยอะ มอคค่าอย่าตีกันนะลูก พ่อไปก่อนนะ หมู่บ้านมอคค่า อ่ามอคค่าไม่ได้ไปหวยนะ แต่มอคค่าเดินออกมาจากบ้านหลังนี้นะ แล้วแต่ใครจะโชคดีปีใหม่นะ มอคค่าเขาอาจจะให้โชคก็ได้ มอคค่ามันสวย อ่ะพ่อไปก่อนเด้อ แค่นี้นะ สองตัว นวล มอคค่า มอคค่า แล้วก็นวล โอเค สวัสดีแมวโคราช บ๊ายบาย